สบายดีทุกท่านยินดีต้อนหับเข้าซูซามต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อน,นี้พวกเราจะมานำสนเสนอคณะฮับพิซอบซืบต่อคนห้าพระพุทธหูเกาแกยอยู่เหมืองต้นเพิ่งแคว้งบโบแก,กวสุธานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเดอรนั้นเสิรินทานหับฝังพร้อมกันเลย วันที่6เดือนมีนาปีส2งพัน่าวซีทานรัฐมนตรีกระทรวงทะเล่งขาววัฒนธรรมและท่องเที่ยวพร้อมด้วยคณะได้เดินทางเ,ม,เมืองเมืองต้นเพิ่งแคว้งบอกแกว้วเพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการขุดค้น5พระพุทธหูกเกาแกอยู่ทีดอนเพิ่งคำ้ ปัจจุบันเนื้อทีการขุดค้นได้ข่ยายออกเป็น40คูณ36เมตรเลือ455เมตรผพบพุทธรูไล่ขนาดไล่หูแบบองค์เย่มีขนาดกว้างหน้าตักแต้17ซนติเมตรบากว้าง60ซติเมตรหลวงสูง 1, 110งซติเมตรและองค์น้อยสุดมีขนาดหน้าตักกว้างสซติเมตร ส,สูงห้าห้าเซนติเมตรรวมทั้งหมดหนึ่งหอยซ้มสิบซ่ององค์พิเศษในวันที่เสาห้ามีนาปีซ่องพันเสาซีผ่านมาได้มีการขุดพบอีกจำนวนซ้มองค์เนนนั้นมีพระพุทธหูปางส่หะไส้ยานฤพลันหนึ่งองค์มีความยาวหนึ่งหอยหกสิบแปดซนติเมตรขนาดค้งเทนยาวหนึ่งหอยแปดสิบเจ็ด จุดห้าสังติเมตรเสียนพระพุทธหูสาวห้าเสียนจอมเกตพระพุทธหูสิบจอมพระพิมพิมมาสิบซ่องเบอร์พระพิมเบอร์โพหนึ่งหอยสี่สิบเกาองค์และสิ้นส่วนจำนวนหนึ่ง พระพิมพ์ปางลีลาหนึ่ง้อยสางสิบสี่องค์พระพิมพ์ซุ้มก่อยยา้อยเจ็ดองค์พระพิมพ์ห่อสวันห้าสิบสี่องค์พระพิมพ์ปางสะดุ้งมาหนึ่งองค์พระทาต์จำลองสี่พิมพ์แก่นยอดเสกกระสัดพระทาต์หนึ่งดวงแว่นคายคือคำหนึ่งวงเหล็กไส้จอมทาต์หนึ่งอันก้อนซื่นหนึ่งก้อน ขว้านบูหานซ่องดวงพาหนึ่งดวงบวงบูหานหนึ่งอันและสินส่วนเศร้าที่มีดวงดอกประดับเอดินจีและสินส่วนผาทาที่โอบด้วยแผ่นทองแดงหนูนเป็นหูไหลยกีบบวกคว่ำง่ายจำนวนลายนอกจากนั้นก่อย่างพบพะอุปทองเสเจจ์ผาทัดหนึ่งอันมีแก้วเสาแปดเม็ด เม็ดซี่เจ็ดสิบสามเม็ดแว่นหนึ่งบงแผนทองแผนเงินและเม็ดเงินสามสิบเอ็ดเม็ดปัจจุบันแมนได้บรรจุไว้อยู่ในกวดแก้วมีพระพุทธหูปออเงินค้ําซ่ององค์มีแผนทองจานลึกตัวนั่งสื้อถัมหนึ่งแผน หินศิลาหนึ่งก้อนบรรจุยูบอริเวณเจอองพอะทาทสำหรับพระพุทธรูปและวัตถุบูหารที่ได้มีการค้นพบนี้ทางคณะสภกิจก็ได้มีการคุ้มครองขึ้นทะเบียนวิจัยข้อมูลเบื้องต้นบันทึกหูภาพและอย่างซืบต่อในการขุดค้น เนืองนายโอกาสนี้ทานรัฐมนตรีกระทรวงทะเลงขาวแลวัฒนธรรมและทองเทียวได้มีคำเห็นว่าการค้นพบพระพุทธรูปแลวัตถุบูหารในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สำคัญระดับซาร์ซึ่งรัฐบาลได้มีการแต่งตัง้งคณะพิโรบระดับซาร์จแยกทางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์านลาวสนยนกานยลางแนวลาวสร้างซาร์กระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อ เห็นเวียงงานดังกาวนี้ได้หับการดำเนินไปอย่างเป็นระบบทึกตองตามเทคนิคในะการขุดค้นซอกห้าจากนั้นก็จะมีการ ค้นคว้าเขียนประวัติและประวัติความเป็นมาของพระพุทธหูบปู่สนยสถทานพร้อมทังขึ้นงบป,ประมาณอันเป็นสเพาะในการดำเนินงานส่วนวาเวียงานในการขยาย,ายพื้นที่ในการคนซอกห้านั้นเมนตรงได้วาเทร่องอุปกรณ์ในการดำเนินงานและเครื่องมือเพื่อจะหับประกันพร้อมด้วยแห่งงาน และก็สิ่งที่สําคัญโกเมนจะต้องเว้าเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณที่จะต้องได้เช้จ่ายเพื่อประกอบส่วนเสบบรนดาหน้าเวียกอย่างเป็นระบบต้องได้เพิ่มทวีมในการคุ้มครองและหักซาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ผ่านไปนั้นทานได้หับฟังเกี่ยวกับการซืบต่อคนห้าพระพุทธหูเกาเกและวัตถุบูหารที่ดอนเพิ่งขำเมืองต้นเพิ่งแคว้งบอกแกว้วข้อขอบจากข้อมูลจากโทรภาพแ่งสาร์ทลาวใน,นคลิปต่อตไปพวกเขาจะมานำสนเสนอความหูและข้อมูลดีๆอื่นสู่ทานฟังอีกว่างว่าทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะ ข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจาก,กันเมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อเด้อท่านจึงจะได้รับความรู้และข้อมูลดีๆจากครัเฮาเป็นประจำแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสบายดี